รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกท่านครับและนี่คือรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าสามารถติดตามรับชมพร้อมกันทั่วโลกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศวันนี้ผมรัชตะสมรธินกรขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่รายการซึ่งมีเนื้อหาสาระมากมายเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและแน่นอนครับในช่วงท้ายรายการเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารการท่องเที่ยวเอาละครับทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับว่าวันนี้สัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามครับ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอสวัสดี กัลยาณมิตร นะครับสายบุญสายใยท่านสาธุชนทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกา กับผมเองนายกฤษณะศรีการ ผู้ช่วยฝ่ายปกครองหมู่ที่สามตำบลสินเจริญ อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ประสานงาน ในการจัดงานหล่อพระปางมารวิชัย สูงขนาดสี่เมตรกว้าง สองจุดห้า เมตรณ ลานสำนักสงฆ์เทพิทักษ์พนารามหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่มีรายการวิถีธรรมวิถีไทยจากช่องห้า นะครับมาถ่ายทอด วิถีธรรมวิถีไทยของพื้นที่ในหมู่ที่สามหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งนะครับก็มีกิจกรรมมากมายวันนี้ก็ได้รับเกียรติเจ้าพิธีฝ่ายสงฆ์ก็คือท่านพระครูปลัดกุศลเขมวีโรเจ้าสำนักธรรมบาท พระพุทธบาทคีรีศรีสุโธจาก อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีมาเป็นเจ้าพิธีก็วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้มาเป็นเกียรติในงานครั้งนี้นะครับก็ ขอเชิญชวนอุบาสกอุบาสิกานะครับได้มาร่วมกันในบุญครั้งใหญ่ร่วมกันสร้างองค์พระด้วยมือของตัวเองที่ครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับได้ร่วมหล่อหลอมด้วยอิฐหินปูนทรายซึ่งซึ่งเป็นมวลสารธรรมชาตินะครับมาสร้างบารมีร่วมกันนะครับระหว่างประชาชนสายบุญสายใหญ่จากอำเภอพระแสงตำบลสินเจริญนะครับร่วมจับมือกับอุบาสกอุบาสิกาสายบุญสายใหญ่จากจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งนำโดยพระครูปลัดกุศลเขมวิโรเจ้าสำนักถ้ำบาทนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ให้เห็นว่าพลังแห่งความศรัทธาพลังแห่งบุญพลังแห่งบารมีนะครับขยับเข้ามาใน วิถีชีวิตในสำนักสงฆ์แห่งนี้ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่ มีพระครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับมา ประเดิมมาวางศิลาฤกษ์ปกติชื่อสำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นสำนักสงฆ์หมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งนะครับโดยพ่อท่านเอื้อมได้มาจำพรรษาและก็ได้ประทานชื่อให้ นะครับได้ลิขิตชื่อว่าสำนักสงฆ์เทพิทักษ์พนารามหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งนะครับหมู่ที่สามตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ก็คือวิถีชีวิตแล้วก็อยากเชิญชวนอุบาสกอุบาสิกาเข้ามาร่วมกันหลั่งไหลกันมาร่วมก่อสร้างเสนาสนะเพื่อค้ำจุนพระพุทธศาสนานะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อิติปิโสภควา ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้า
ทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านร่วมบุญท่านก็ได้เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ร่วมหล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมหล่อพระกับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ทุกท่านร่วมกันทำในวันนี้ ได้ย้อนไปถึงตัวท่านและครอบครัวท่านนะครับขอบคุณมากครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับผมนายนิยมศาสตร์แก้วอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้พระประสงค์หนึ่ง ในฐานะที่ปรึกษาท่านกำนัน ของหมู่บ้าน รู้สึกดีใจและขอบคุณอย่างยิ่งที่ทางคณะพี่น้อง ที่นำโดยพระคุณเจ้าจากกาญจนบุรีที่ได้มาร่วมกัน บอกบุญบอกกุศลให้พี่น้องชาวหมู่บ้านป่าไม้และหมู่บ้านข้างเคียง ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลได้ร่วมกันทำบุญโอกาสหน้าเป็นอย่างไรให้พี่น้องชาวหมู่บ้านป่าไม้ได้มีโอกาสรับใช้ก็ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมภูมิใจเป็นอย่างสูงวันนี้ที่ได้คณะเมืองกาญมารวมทำโล่พระก็ให้พี่น้องชาวเมืองกาญ ให้เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณครับ ที่มาช่วยงาน
ครับครับสวัสดีครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับผมในนามประธานกองทุนทองขาวเก้าพอเพียงนะครับ ก็ได้มาร่วมทำบุญกับท่านพระอาจารย์พบโชคนะครับสำนักสงฆ์ถ้ำคีรีวงศ์ศรีสุทโธวัดถ้ำบาทนะครับที่กาญจนบุรีนะครับนะฮะท่านก็เป็นตัวอย่างของเศรษฐกิจพอเพียงวัดท่านก็ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะฮะแต่ท่านก็ขยายสร้างพระ ทั่วประเทศนะครับท่านไม่ได้หวังความเจริญที่วัดท่านอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขอให้นะครับผลบุญนี้จงช่วยให้ญาติโยมศรัทธาทุกท่านนะครับไม่ว่ามาที่กาญจนบุรีหรือที่พระแสงสุราษฎร์นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยกันนะครับ แล้วก็ร่วมบุญร่วมบารมีกันต่อๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สำนักสงฆ์นี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับล่าสุดก็ได้เทียนพรรษาพระราชทานจาก นะครับองค์โสมนะครับก็ เพื่อจะได้เป็นศูนย์รวมจิตใจศรัทธาญาติโยมและโอกาสหน้าจะได้มาร่วมบุญกันใหม่นะครับ
ก็ในนามของ เจ้าของพื้นที่นะครับขอขอบคุณนะครับคุณทศนะครับคุณนันทรัตน์พรดาราวิทย์นะครับที่ได้มาร่วมบุญขอให้ผลบุญนะครับได้ ส่งเสริมเกื้อหนุนนะครับให้ครอบครัวนะครับของลุงทศนะครับได้ ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในภาคใต้นะครับช่วยคุ้มครองในการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เจริญพรสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายขณะนี้ก็ได้มาร่วมจิตร่วมใจกันสร้างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ หลวงพ่อทันใจอีกครั้งหนึ่งมาจากจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมาสร้างหลวงพ่อทันใจไว้สถานที่สำนักสงฆ์สวนป่าราชประชาสงฆ์หนึ่งนะก็ขอชนใจบุญทั้งหลายขออนุมาอนุโมทนาบุญทั่วโลกสร้างศาสนาสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีไปด้วยกันขออำนาจองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระแม่ธรณีพระอาทิตย์และพระจันทร์จงเปิดให้รู้แจ้งเห็นจริงก็ขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงปกปักรักษา คุ้มครองให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปด้วยเทอญ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวสุราษฎร์นะครับวันนี้ก็ผมนะครับผู้ใหญ่ไพฑูรย์ จิตอุดมศิลป์นะครับได้เดินทางมาจากจังหวัดระยอง อำเภอแกลงนะครับก็ได้มาร่วม สร้างบุญนะครับหล่อพระแล้วพอดีก็ได้บารมีของหลวงปู่นะครับที่ว่าให้มาร่วมหล่อพระที่สุราษฎร์นะครับครั้งนี้ก็เห็นความสำเร็จของพี่น้องชาวพระแสงนะครับอำเภอพระแสงแล้วก็พี่น้องชาวบ้านทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นภาคภูมิใจนะครับก็ดำรงไว้ในพระพุทธศาสนานะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมนี้ด้วยบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับซึ่งเป็นชาวภาคตะวันออกของจังหวัดระยองเป็นที่เคารพนะครับรวมทั้งหลวงพ่อค่ำหลวงปู่บุญนะครับบ้านนานะครับชาวระยองนะครับเคารพนับถือนะครับแล้วก็มีโอกาสก็ขอเชิญทุกท่านนะครับไปร่วมเที่ยวนะครับที่จังหวัดระยองนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณครับ